เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ติดถนนลาดยางเส้นหลักเลย เปิดร้านค้าร้านขายของร้านเสริมสวยได้สบายๆครับ อยู่อาศัยก็เหมาะไม่ต้องเข้าซอยลึก บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆ ตามนี้เลยครับ มีรั้วรอบอาณาเขตชัดเจน มีถึง 5 ห้องนอนเลยครับ ตัวบ้านหลังใหญ่ 3 ห้องน้ำถมที่ตัวที่ด้านหน้าตัวสำหรับปลูกบ้านถมเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีด้านหลังไว้สำหรับทำสวนได้อีก มีบ่อน้ำมีศาลาริมน้ำให้ด้วย มีปลูกต้นไผ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปแปลงรูปสี่เหลี่ยมสวยงามศาลากลางน้ำขนาด 7x7 เมตร พร้อมที่นา เนื้อที่รวมทั้งหมด 4 ไร่นะครับ 4 ไร่กว่า อยู่ปากทางเข้าตำบลนาอุดม ใกล้ถนนสายโพนทองขอนแก่นนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่ 3 งาน 37.4 ตารางวาครับ ตามรูปเนี่ยครับ ก็เป็นแปลงต่อกันนะครับ เป็นหลายแปลงต่อกันครับ ทั้งหมด 4 ไร่เศษครับ หน้ากว้างติดทางสาธารณะ 45 เมตร ไฟฟ้าประปาพร้อมแน่นอนเข้าอยู่ได้เลย เหมาะอยู่อาศัยทำร้านค้าทำสวนทำนา มีพื้นที่จอดรถ ราคาเปิดมาที่ 1,700,000 บาทเท่านั้นเอง ทำเลดีครับ ราคาคุ้มๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ